بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับบรรดาพี่น้องมุสลิมทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราขอสรรเสริญ ขอบคุณในเนียมัตความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานมาให้กับพวกเรา นะครับ เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้เราก็จะเข้าสู่ วันอีดุลอัฎฮานะครับ ที่เราเรียกกันว่าอะไรทำอุดฮิยะห์นะครับ การพลีสัตว์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย กับผมก็จะกำชับตัวเองนะครับแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับเรามาร่วมกันฟื้นฟู สุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะร่วมแสดงความเสียสละ นะครับปีละหนปีละครั้งในการทำ กุรบาน เพื่อที่จะให้ตัวของพวกเรานั้น เข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น โปรดปราน ในการทำ อุฎฮิยะห์ของพวกเราหรือเชือดกุรบานของพวกเรานะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นวันอีดของพวกเรานะครับ หากว่าพี่น้องนะครับมีความพร้อมที่จะเชือดอุฎฮิยะห์ ในวันอีดิลอัฎฮา ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับขอขอให้ อย่าได้ลังเลใจนะครับเลย เพราะว่ามันคือ ความดีงาม เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาวันต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีนั้นมาบอกกับพวกเรา ว่าเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรับทรงชอบที่สุดก็คือวันที่ทำกุรบานนะครับ จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านนะครับ ว่าอันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาละ มันกานะละฮูซะอะตุน วะลัมยุฎฮิฟะลัม ยักรบันนะมุศัลลานะ จากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบุคคลใดที่มีความพร้อมและและไม่ยอมเชือดอุฎฮิยะห์ไม่ยอมทำกุรบาน เขาจงอย่าเข้าใกล้บริเวณที่ละหมาดของเราเป็นอันขาด นะครับ หะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิบนุมาญะห์นะครับหมายเลขตัวบทหะดีษก็ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม และของท่านอิหม่ามอะห์มัดก็ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เพราะหะดีษบทนี้นะครับท่านอิหม่าม อัลบานีนะครับก็ได้มาทำการนะครับ ตรวจทานหะดีษบทนี้ว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ อัลญามีอะห์ นะครับ ก็อยากจะฝากกับพวกเราทุกคนนะครับคนที่มีค่าครองชีพค่าใช้จ่ายพร้อมนะครับ ก็อยากจะให้ท่านนั้นเสียสละเงินทองของท่านเพื่อทำกุรบาน ท่านเนี่ยในวันนี้ก็ยังทันอยู่นะครับเพราะว่าอีดิลอัฎฮานั้นมีทั้งหมดสี่วันด้วยกันนะครับคือยอมุนนะฮัรนะครับก็คือวันที่สิบนะครับของซุลฮิจญะห์แล้วต่อมาอัยยามุตตัชรีกนะครับอัยยามุตตัชรีกนั้นยังมีอีกกี่วันสามวันด้วยกันนะครับรวมแล้วทั้งหมดสี่วัน ก็อยากจะฝากกับพวกเรานะครับทุกคนที่มีความพร้อมเชิญชวนให้ทำกุรบานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่พวกเรานั้นจะเป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะให้พวกเราทุกคนนั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นด้วยกับผลงานในการทำกุรบานของเรา นะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์